ตัวแรกนะครับ Gossen PROFITEST หรือ PV1500 เป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศเยอรมนี เครื่องวิเคราะห์ประสิทธิภาพไฟฟ้าระบบโซล่าร์ที่มีฟังก์ชันวิเคราะห์ประสิทธิภาพแบบเส้นโค้งหรือ IV curve ที่ระดับ 1,500 โวลต์ 20 แอมแปร์ หากใช้งานไม่ถึง 1,000 โวลต์ จะยอมให้กระแสไหลผ่านได้มากสุดถึง 50 แอมแปร์ หน้าจอเป็นหน้าจอ LCD รองรับระบบทัชสกรีน สามารถวัดค่าแบบต่อเนื่องได้ พร้อมทั้งโหลดข้อมูลลงคอมพิวเตอร์เพื่อทำ report ได้แบบเรียลไทม์
ขั้นตอนการต่อสายนะครับของเครื่อง PV 1500หลักๆนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 เส้นนะครับ ก็คือสาย temp ครับ temperature สายวัดแสงครับ แล้วก็จะเป็นสายที่ต่อเข้ากับ string เพื่อวัดค่า IOC USC นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัว support นะครับ support ไฟไม่ให้วิ่งเข้าเครื่องนะครับ ถ้าเกิดกรณีกระแสไฟเกิน ตัวนี้เราก็จะแยกตามสีนะครับ สลับกันก็ได้ เสียบเข้าไปได้เลยครับ สีแดงกับสีดำครับผมสายต่อไปนะครับ คือสายวัดแสงนะครับ ตัวนี้ก็จะเสียบไว้บริเวณ นี่นะครับ สายวัดแสง การใส่สายนะครับ ก็คือจะกดเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ มันก็จะอยู่ติดกับตัวเครื่องนะครับ ครับ สายต่อไปนะครับ ก็คือสายวัดอุณหภูมินะครับ อาจจะดูพลุงพลังไปนิดหน่อย ก็จะต่อเข้าตัวข้างๆของ ตัววัดแสงนะครับ ครับผม หลังจากนี้นะครับก็จะนำเอาตัววัดแสงเนี่ยไปเสียบเข้ากับตัวโครงโซลาร์เซลล์ และก็เอาตัววัดอุณหภูมินะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ไปวางไว้บริเวณแผงโซลาร์เซลล์เช่นเดียวกันนะครับครับผมเท่านี้การต่อสายก็เสร็จแล้วครับ ครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตั้งค่าโมดูลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดนะครับ กดปุ่มเปิด power นะครับ ทีเดียวครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าเมนูหลักนะครับ ครับ หลังจากที่ใส่ค่าครับทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็กดเริ่ม start ได้เลยครับ ครับ อันนี้เขาก็จะแจ้งว่าแสงเนี่ยน้อยไปนิดนึงนะฮะ ครับ หลังจากที่เรากด start เข้ามานะครับ เครื่องก็จะทำการวัดมาให้ทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะมีนะครับคำนวณค่า RS measurement นะครับให้ แล้วก็จะมี IP Max UOC ISC นะครับ มีทั้งหมดเลย แล้วเราสามารถกดดู IV curve ได้จากในเครื่องนะครับ นี่ครับ มันก็จะคำนวณค่า STC ให้เราด้วย ก็คือเส้นสีชมพูครับ ส่วนค่า measurement เนี่ยจะเป็นค่าสีเป็นกราฟสีเหลืองนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการวัดค่าแบบต่อเนื่องนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เชื่อมครับตัวสายนะครับ ระหว่างเครื่องเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เปิดเครื่อง ตรงนี้เราจำเป็นจะต้องโหลดแอปพลิเคชันของมันมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องกดตัวแชร์ลิงก์ข้อมูลนะครับ transfer ข้อมูลจากในเครื่องครับ แค่นี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องมาในคอม เปิดโปรแกรมนะครับ มันก็จะมีนะครับ นี่ก็คือจะเป็นตัวโปรแกรมนะครับสำหรับตัว P1500 เราก็จะต้องเชื่อมต่อข้อมูลนะฮะครับ ต่อไปจะเป็นการวัดนะครับ มันจะมีโหมดนะครับ continue measurement ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปครับ มันก็จะเลือกนะครับ ว่าเราจะวัดแบบครั้งเดียวนะครับ หรือจะวัดแบบต่อเนื่องเราวัดแบบต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะทุกๆกี่นาทีนะครับ ผมให้ทุกๆ10วินาทีนะครับ ให้วัดทั้งหมด10ครั้งตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัดทุกๆ10วินาทีนะครับ ให้ทำซ้ำเนี่ยทั้งหมด10ครั้ง หลังจากนั้นเราก็จะกด start measurement นะครับครับ เมนูก็จะแจ้งเตือนว่าเราเริ่มทำการวัดนะฮะทุกๆ10วินะครับ มันก็จะขึ้นมา1ค่า ตอนนี้ค่านะครับก็จะทำการวัดทั้งหมด10ค่าแล้วนะครับ ก็จะขึ้น stop นะฮะ ทีนี้เราสามารถกดดูค่าที่เราวัดได้นะครับ โดยการกด browse นะครับ ครับมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ค่าที่เราวัดนะฮะ จำนวน 10 ค่านะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดู ได้นะครับนะครับ เราก็มาดูค่าที่เราวัดไปเมื่อสักครู่นะครับ ครับ ก็จะมีค่านะครับ measurement นะครับ ทั้งหมดขึ้นให้เรานะครับ ค่า STC normal curve แล้วก็ค่า reference นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับว่ากราฟเราเนี่ยจะเลือกดูค่าอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี STC นะครับ normal curve นะครับ แล้วก็ตัว power นะครับ
หากท่านไหนสนใจสามารถติดต่อมาที่บริษัท เมเชอร์โทรนิกซ์ จำกัดได้นะครับ หรือติดต่อมาที่ผมโดยตรง เดี๋ยวผมจะคั่นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ